เป็นตรงไหนเนี่ย
อ่าเรามาเริ่มกันเลย ช่วงนี้ก็เป็นจังหวะของด้อมปันผลนะจ๊ะ ก็คือจักรวาลแห่งหุ้นปันผลนั่นเอง เป็นจังหวะเก็บหุ้นปันผลกับหุ้นเล่นรอบแน่ ที่เราก็แนะนำกันมา
ครับ
เนี่ยเราก็ เมื่อวันจันทร์มีมีลงมีลงมา แต่เราก็เก็บทยอยเก็บกันมาแล้ว
อืม
วันจันทร์ก็ให้จังหวะเก็บได้อีกรอบ ทีนี้สรุปก็
อ่าสรุปว่าได้อะไรมาบ้าง
อ่าได้อะไรมาบ้าง
ราคาเท่าไหร่
หน้านี้ดีกว่า หลังจากไปมูมา อ่า ค่ะ ที่เราแนะนำกัน InTouch ได้แล้วจ้ะ เจ็ดสิบสอง ได้หุ้นจ้า
โอเคได้มาแล้วได้อาทิตย์นี้ได้มาแล้ว
ได้แล้ว Advance สองหนึ่งศูนย์ ก็ได้จ้า
ครับ
Land and House ที่แนะนำ แปดจุดหก ก็ได้จ้า
อันนี้ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วแล้วมั้งอันเนี้ย
แน่
แปดจุดหก นะ
ใช่ค่ะ ใช่ ก็ มีสองตัวนี้ที่ได้มาเรียบร้อย InTouch กับ
ครับ
Advance Diff Diff ก็ได้ค่ะ สิบสอง สามได้จ้า
โอเค
แล้วก็ Top ก็ได้มาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วจ้า
โอเค
อืม ค่ะ สรุปหุ้นปันผลแล้วก็เก็บกันมาได้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะก็ถือรอไป เดี๋ยววีคหน้ามีอัปเดตคาดการณ์ปันผลสำหรับครึ่งปีหลังให้บางตัว paper ออกมาแล้วจ้าแหมโปรดติดตาม
มี มีอันไหนที่เรายังไม่ได้ไหมแบงค์ที่เรายังไม่ได้
ยังไม่ได้หุ้นเหรอคะ
เออลองดูด้วย
สำหรับหุ้นปันผลสูงชุด เอ บี หรือพรีเมียร์ลีกของเรานะ
อ๋อที่ โอเคทิสโก้ขึ้นมาแล้ว
อ่า
เค เค พี
นี่
ทยอยขึ้นมาแล้ว เอส ซี บี เอส ซี บี ก็ขึ้นมาแล้ว ทีแคป
ใช่ค่ะ
ไม่ได้
พีแคปไปปู๊ดเลยนะฮะพีแคปไม่ได้หุ้น
ที่ เออเออโอเค
เพราะตอนนั้นลงมา
ไม่ได้
สี่สิบสอง แล้วก็ไม่มาหาอีกเลย
อืมอืม
จ้ะ
อินทัชได้แล้ว แอดวานซ์ได้แล้ว ดิฟได้แล้ว แลนด์แอนด์เฮาส์ก็ได้แล้วนะ ท็อปได้แล้ว ปตท ได้มาแล้วเหมือนกัน อ๋อแต่ไม้สามยังไม่ได้นะเราบิดอยู่เท่าไหร่นะยังไม่ได้บอกนะ
ได้แล้ว ปตทยังไม่มีเพราะว่า สามสิบ บาทเป็นรอบรอบที่แบบเป็นราคาโลจ้า
โอเคโอเคอย่างงั้นเข้าปตทอาทิตย์นี้เข้าปตทตรงสามเอ็ด
อืม อ่า เพิ่มมานะคะ
ใช่ใช่
อืม
ส่วนปูนใหญ่เนี่ยไม่น่าทันละไม้สามไม่น่าไม่น่าได้
ค่ะสิบเอ็ด อ่า โอเค นั่นเดี๋ยวจะเพิ่มปตทมาให้ที่ราคา สามสิบเอ็ด บาทนะจ๊ะ
อ่าอ่าอ่าโอเคจ้ะสำหรับหุ้นปันผลเราเป็นประมาณนี้นะมีอะไรเพิ่มเติมไหม ข้อมูลเพิ่มเติมสำหรับหุ้นปันผล
อ่า อ่าทีนี้มีข้อมูลเพิ่มเติมนิดหน่อยว่าเอ้ยไอ้ปันผลที่เราได้มากันเนี่ยเราสามารถเอ่อเช็คได้ยังไงเนี่ยค่ะง่ายๆเลยนะคะสมัครสมัครอ่าอันนี้เป็นของศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ค่ะสแกน คิว อาร์ code ตัวนี้เลยก็ได้แล้วเข้าไปสมัครจ้า
แคปหน้าจอไว้แล้วก็สแกนนะอ่ะแล้วไงต่อ
อืม ใช่แล้วค่ะแล้วก็ไปลงทะเบียนให้เรียบร้อยเราก็จะเช็คเงินปันผลวันที่จ่ายยอดเงินแล้วก็เอ่อ ยอดที่ว่าเข้าบัญชีเนี่ยค่ะอืมเป็นข้อมูล
เขาจะบอกเลยเนาะ
ใช่แล้วครับผม
สำหรับคนที่เกษียณแล้วไม่มีรายได้ก็ไปยื่นเครดิตภาษีออนไลน์ได้ด้วยเหรอตรงนี้
อืม ใช่ค่ะสามารถทำได้จ้า
อืม อืมโอเคอ่ะผ่าน
อ่าเพราะฉะนั้น
ข้อมูลการถือครองข่าวสารสิทธิประโยชน์
สรุปก็คือสามารถสมัครได้เลยสแกน คิว อาร์ code นี้เพื่อเข้าไปสมัครได้เลยจ้า
สายปันผลต้องสแกนนะบังคับสแกนก็จะดีนะ
อืม ใช่ค่ะสะดวกค่ะเพราะอันนี้เป็นของศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ค่ะของเซ็ตเลยจ้า
อืม อ่ะโอเค
อ่า เขาก็จะให้กรอกเอ่อตัวเลขที่บัตรประชาชนมันก็จะลิงก์ถึงกันอือหือจ้ะ โอเค มา มาถึงพรุ่งนี้จ้ะ พรุ่งนี้คือวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมค่ะ
ครับ
เค เค พี Warrant วอ ห้า กับ วอ หก จะเข้าตลาดจ้า
อ่าแบงค์ทบทวนนิดหนึ่งทำไมถึงจะได้
อืม
เค เค วห้ากับวหกมา
ทำไมถึงจะได้ เค เค พี วอ ห้า มหก มาก็คือเราซื้อ เค เค พี มาก่อน เอ็กซ์ ดี ค่ะ เอ็กซ์ดี
โอเค
ไปแล้ว X ไปแล้ววันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนอืมค่ะ
ได้ไปบาทห้าสิบ
ใช่แล้วก็คือได้ทั้งปันผล หนึ่งบาทห้าสิบ แล้วเขาก็จะแจก warrant ก็คือ วอ ห้า กับ วอ หก ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งต้องเข้าไปในพอร์ตแล้วถูกไหมตอนนี้
ถูกต้องค่ะ ลูกค้าเห็นในพอร์ตตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วจ้าอืม
อ่าเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เทรดได้แล้ว
ใช่แล้วค่ะอ่า
อ่ะ
แล้วเนี่ยวอเนี่ยเขามีอายุ
เชิญ
สิบ เดือนจ้ะ
วห้าสิบเดือน
อายุสิบ วอ หก ก็สิบเดือนเช่นกันอ่า
ไม่ใช่ อ่านอีกทีนึง
อ๋อ I'm so sorry สองปีกับอีกสิบเดือน
เออนี่ เออ เออ
สุดยอดเลยค่ะเฮียอืม
เออ พี่จำข้อมูลได้หมดแล้วไม่ต้องห่วงมันอย่ามาหลอกพี่นะ
อย่ามา อย่ามาสับขาหลอกสับขาหลอก
เอออย่ามาสับขาหลอกนะจำได้นะเว้ย
แหม นี่ถ้าเป็นนายประตูนี่
อ่ะ
ไม่มีใครสามารถหลอกได้
ใช่
อ่า ต่อนะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูที่ตัวคาดการราคาก่อนดีกว่า
อ่าอ่า research เขาก็จะมองมาให้ว่า
อ่ะ
ถ้า เค เค พี อยู่ที่ หกสิบสองจุดเจ็ดห้า สมมุตินะครับ ราคา warrant วห้า
ครับ
จะอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ด ตังค์
แล้วอืม
เพราะนั้นราคาของ warrant จะขึ้นอยู่กับราคาของ เค เค พี วันพรุ่งนี้แล้วก็จนถึงสิ้นเดือนสิบอะครับ
อ่า
warrant คือตราสารที่ท่านพอหมดอายุแล้วท่านสามารถเอาไปแลกหุ้นได้ในราคาเจ็ดสิบบาท จะแลกคุ้มค่าก็ต่อเมื่อณวันที่เราแลกมันขึ้นไปเจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่อ่ะพี่แบงค์ถึงจะถึงจะคุ้มค่าในการแลก เพราะฉะนั้นก็ต้องคาดการณ์ว่าอีกสิบเดือนข้างหน้า
อืม
เค เค พี จะไปที่เกินเจ็ดสิบเอ็ดบาทเจ็ดสิบบาทอีกสองปีกับสิบเดือนข้างหน้าจะเกินเจ็ดสิบบาทซึ่งซึ่งพี่คิดว่าเป็นไปได้ ไอไอไอวหกเป็นไปได้ไอวห้าอาจจะเสี่ยงเสี่ยงนิดหน่อยอาจจะเหนื่อยเหนื่อยนิดหน่อย
อ่า ววหกสองปีกับอีกสิบเดือนเนี่ยค่ะแต่เนี้ยราคาวหก
อ่าคราวนี้ อ่า เนื่องจากระยะเวลามันเหลือเยอะพี่แบงค์วหกก็จะเป็นบาทเจ็ดสิบหกตังค์ถ้า เค เค พี อยู่ที่หกสิบสอง เจ็ดสิบห้า
ใช่แล้วครับผม
อ่าเข้าใจตรงกันนะเพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เปิดก็ราคาจะอยู่ประมาณนี้แหละ
อ่า อ่า
คำถามก็คือ เราจะขายดี จะถือไว้ก่อนหรือจะเอาไงดีพี่แบงค์
ถ้าเราเป็นสายปันผล
ครับ
อ่า เราเน้นถือยาวอยู่แล้วถ้าสายปันผล ราคาเฉลี่ยเราอะค่ะพี่เปียก
ครับ
ราคาเฉลี่ยเรานะที่เราเก็บมาสามไม้อยู่ประมาณ หกสิบเจ็ดจุด หกเจ็ดนี่เลขที่ออก ตี ตีซะหกเจ็ดเจ็ดห้าก็ได้อ่ะนะ
อ่าอ่าโอเคหกเจ็ดเจ็ดห้าได้ปันผลไปบาทห้าสิบ
ค่ะ ใช่แล้ว
ก็ยังขาดทุนอยู่ถูกไหม
ถูกต้อง
อ่า อยากจะกำไรมากน้อยก็เอาเอาไอ้ราคาวอลเลนเข้าไปหักถ้าขายถ้าขายนะครับ
เพราะฉะนั้น
ก็จะรู้ว่า
อ่ะ
ขาดทุนหรือกำไรถ้ายังขาดทุนอยู่ก็ถือไปก่อนครับไม่ไม่ต้องรีบร้อน
ถูกต้องอ่านี่ย้อนกลับมาให้ดู นี่นี่นั่นเป็นโครงสร้างราคาค่ะ
ครับครับ
อืม
เราคร่าวๆเราก็จะขายกันตรงประมาณสักเจ็ดสิบ เจ็ดสิบบาทนั่นแหละ ในแนวต้านของแบงค์เนี่ยอาจจะหกเก้า เจ็ดสิบเดี๋ยวว่ากันอีกทีนึง
อ่า
นะครับเราก็จะขายทั้งตัวหุ้น แล้วก็ตัววอลเลนด้วย นะครับถ้าอยากขายนะครับ ถ้าไม่อยากขายก็แต่วอลเลนเนี่ยเราอยากให้ขายเพราะว่ามันมันมีอายุกำหนดอยู่ ส่วนตัวหุ้นก็จะไม่ขายก็ได้นะครับก็ไว้รับปันผลในรอบเพราะในรอบปีปีหลังเพราะว่า เค เค พี จ่ายปันผลสองครั้ง
อืม ใช่แล้วครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
งงอ่ะงงป่ะ
ไม่งงค่ะแต่มันเกิดอาการค้างแบงค์จะ
ต้องต้องปิดหน้า
ปิดหน้าจอ
เออปิดหน้าจอเพราะอินเทอร์เน็ตอยู่อาจจะสัญญาณไม่ค่อยดี ปิดหน้าจอไปก่อนมันค้าง
เนี่ย จะปิดยังไง
อ้าวปิดยังไง
เพราะมันเปิดมา
ปิดที่รูปอ่ะปิดที่รูปเออเออซูมอ่ะเออปิดที่ซูมอ่ะเออ
ก็วิดีโอ นี่
โอ้โหนี่ ป้าป้าป้าทำมากี่ปีเนี่ย
มันเจ็บเหลือเกิน
ป้านี่สมองสมองไปเยอะเลยนะป้านะ อ่าแล้วก็ทำลูกให้มันใหญ่ขึ้นทำลูกให้ใหญ่ขึ้นชบชุบ
ไปค่ะช่วง
อ่าถูกต้องถูกต้องอ่ะผ่าน
อืม
เค เค พี ไปละ ตัวอื่นเลยเดี๋ยว
อ่า โลดไปโลดจ้าเอามาดู paper ซะหน่อยนี่นี่นี่
ไปโลดเลย อ่าอ่าวอหกเราบอกเขาไปแล้ว
นี่ ไห นไหนทำมาแล้วเนี่ยค่ะก็เราก็ดูที่ paper ด้วยก็คือคาดการณ์กำไรปีนี้กับปีหน้าเนี่ยอ่าอันนี้เอามาจาก Settrade นะคะก็รวบรวมบทวิเคราะห์มาอ่าก็ดูแนวโน้มที่กำไรก็เพิ่มขึ้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตรงเจ็ดสิบบาทเนี่ย
จ้ะ ที่เราจะขายกัน
ไม่มี เป็นไปไม่ได้สำหรับฉัน
ตกลงเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้
อ่า
เป็นไปได้
<laughs> เป็นไปได้
เอ
เป็นไปได้
อเป็นไปได้ เออ
อืมแล้วแล้วก็ครึ่งปีหลังเนี่ยค่ะอืม ก็ปกติ หุ้นชุด เอ บี เขาก็จะมีจ่าย ครึ่งปีแรกกับครึ่งปีหลังตอนนี้ก็เอาสถิติปีหลังมาให้ดูด้วยจ้า
ครับ ครับก็ขึ้นอยู่กับกำไรแหละนะ
อ่า ถูกต้องหัวใจของปันผลเนี่ยขึ้นอยู่กับกำไรจ้า
อืม ครับ
แน่ อ่าเราผ่านไปเลยจ้าอันนี้
เพราะฉะนั้นครึ่งปีหลังเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครึ่งปีหลังก็น่าจะอยู่แถวบาทห้าสิบถึงสองบาทไม่เกินนี้หรอกถูกไหม เพราะดูตาม record เนี่ยก็อยู่ประมาณนี้
ใช่ค่ะ อ๋อเพราะว่าตอนตอนโควิดน่ะตอนโควิดคือต่ำๆเลยนะคะทั้งปีก็ได้ประมาณสองบาทเจ็ดสิบห้าตอนนั้นที่จ่ายครั้งเดียวอะค่ะอืม
จ้ะจ้ะโอเคก็อยู่ราวๆนี้
อืมทำไมอ่ะนะนะนะ มาวัยรุ่นยุคเก้าศูนย์เราครับต่อไปเป็นอินทัชจาก็ได้หุ้นมาแล้วจ้า
ครับผม
อืม
เราจะขายกันที่ประมาณเจ็ดสิบแปดเห็นแนวต้านก็จะเห็นชัดเจ็ดสิบเจ็ด
อ่า
เจ็ดสิบแปดก็จะขาย
นี่ ใช่แล้วจ้า
ถ้ามันไม่ขึ้นไปถึงเราก็รับปันผลไปเท่านั้นเองไม่มีอะไรมากสำหรับการเล่นปันผล
อ่า อืม ขอบอกว่าง่ายมากเลยจ้า เราก็เอาเวลาไปพัฒนาสมองอย่างอื่นนะจ๊ะ แหมการเก็บปันผล นะคะ อ่ะ ต่อไป พี่แอดวานซ์ รับมาสองหนึ่งศูนย์จ้าอือหือ
ที่เราจะขายกันก็สองสองสองถูกไหม
นี่ตรงนี้ตรงนี้
เออสองสองสองถ้าไม่อยากขายก็ถือไว้ถือไว้ได้ครับ
ค่ะ ถือรับปันผลได้ระหว่างที่รอก็มีปันผลเปรียบเสมือนเป็นดอกเบี้ยไว้ให้นะจ๊ะระหว่างที่เราถือรอหุ้นอยู่
ใช่ ครับ
อ่า ดิฟจ้าสิบสองสามได้มาแล้วจ้า
อ่าเรามีสิบสองแปดได้ปันผลแล้วสิบสองสามได้ปันผลแล้วตัวนี้ต้องถือยาวนิดนึงเพราะว่าเขาจ่ายทุกไตรมาสอยู่แล้วนะครับอาจจะมีบางไตรมาสอาจจะน้อยบ้างมากบ้างแต่ว่าคิดว่ายังจ่ายได้อยู่ในอัตราประมาณยี่สิบตังค์นะครับ
อือหือ
เอ่อตรงนี้เนี่ย
ถูกต้องแล้วครับ
ตรงนี้อาจจะไม่ต้องขายก็ได้นะครับก็ถือไปเรื่อยๆนะครับถือไปเรื่อยๆได้ แต่ถ้าจะขายเนี่ยแนวต้านจะอยู่ที่ สิบสามบาทยี่สิบตังค์ครับที่แบงค์เขาทำเป็นสีแดงไว้นั่นแหละครับถ้าจะขายนะครับ
อืมค่ะ ซึ่งก็คือเส้นค่าเฉลี่ยสองร้อยวันจ้าอืม
ครับใช่ครับใช่ครับเกิดร้อนเงินอยากจะใช้เงิน ทำนู่นทำนี่บวชลูกอะไรประมาณนี้นะครับได้เลยครับตรงนี้
ค่ะ อืม อ่ะต่อไปเลยครับผม Land and House จ้า ก็รับมาแล้วโซน แปดจุดหก จ้า
จะ
อืม
ก็รับไว้รับไม้ไม้เดียวได้ไม้เดียวนะเราอยากได้สักสามไม้อย่างเราต้องรออีกสักนิดนึง
รอค่ะรอแต่ถ้าขึ้นมาขายตรงไหนได้
เออเออ เออใช่
เก้าจุดสี่ จ้าเก้าจุดสี่
เออถ้าอยากขายนะครับถ้าไม่อยากขายก็ถือไปครับไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้ซีเรียสอะไร
อ่า เราสายเกษียณสำราญชิวๆอยู่แล้วค่ะอ่า
คือในปีนี้เนื่องจากสภาพตลาดไม่ค่อยดีพี่แบงค์ผมก็เลยกำหนดปกติพี่ไม่ได้กำหนดจุดขายให้หรอก
ขึ้น
เออก็ให้ถือไปอย่างนั้นแต่ว่าเนื่องจากสภาพตลาดไม่ดีเนี่ยถ้าจะทำบางคนอาจจะต้องเอาไปใช้ทำอย่างอื่น เออก็จะบอกจุดขายให้นะครับ
ครับผม ท็อปไทยออยล์จ้ะ รับมาสองไม้แล้ว
ครับตัวนี้น่าจะต้องถือถือข้ามยาวไปเลยพี่แบงค์เพราะว่า
อืม
มันหลุดตรงประมาณห้าสิบบาทมาเนี่ย เออพี่คิดว่าพี่จะถือข้ามไซเคิลไปเลยนะ
ครับผม
ตัวเนี้ย
ค่ะ เราก็รอค่ากัน
เราไปขายใกล้ๆเออไปไก่เออรอค่าการการรอราคาน้ำมันน่าจะได้ห้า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 หกขึ้นไปอ่ะอยากขายแถวนั้นอืม
แปด ห้า ห้าหกถึงหกสิบอ่า
ใช่ใช่
ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามค่าการกลั่นที่ได้สักสิบเหรียญนะคะ ก็ไปที่หกสิบได้
ใช่เพราะว่า
แต่เราก็ดูจังหวะหน้างานดูสภาพตลาดประกอบอืม
ใช่ใช่ ก็เดี๋ยวใกล้ๆแล้วเราบอกกันอีกทีแล้วกันสำหรับตัวนี้ถือไปก่อนครับ
เพราะว่าช่วงนี้ราคาน้ำมันก็ อ่า ก็ลงด้วย
ใช่
หัวใจของท็อปก็คือจะได้จากค่าการกลั่นแล้วก็ตัว stock gain จ้า ตัวกำไรของเขานะจ้าที่ได้มา
ครับ
อ่ะ
ครับ
โอเค เอ้าจบแล้วสำหรับปันผลสูงหุ้น ชุดพรีเมียร์ลีกหรือชุด เอ บี นั่นเอง
ครับผม
อืม นี่ก็อีกชุดหนึ่งที่บางทีลูกค้าบางท่านก็เหมือนจะชอบตัวที่แบบเป็นไซส์เล็กหน่อยชุด บี ซี นะคะ แต่ว่าความผันผวนมันจะมีมากกว่านะคะ
ใช่ใช่
คำแนะนำคือส่วนใหญ่ก็จะให้เก็บเป็นหุ้นชุด เอ บี มากกว่าสำหรับสายแบบเกษียณสำราญจ้า แต่ก็เนี่ยมีมีบางท่านที่ชอบเอ่อชุดเขาเรียกว่าเกรดมิลเลอร์หรือว่าดิวิชั่นหนึ่งเนาะพี่เปียกค่ะ
ครับผม อืมอืมใช่ใช่บอลบอลดิวิชั่นล่างหน่อย
อ่า ก็ได้หุ้นกันหมดแล้วจ้า
มี ที ที บี ยังไม่ได้หุ้นกับ เค ที บี มันไม่ลงมาให้ซื้อ
งบดีจัดงบดีจัดไม่
ใช่ใช่ ใช่
ลงมาให้เลย
ครับก็ไม่ไม่ลงก็อย่าไปยุ่งกับมันครับส่วน property เราลงมาเยอะครับเราก็ได้ได้สองไม้แล้วมั้งนะ
ใช่ค่ะ ถ้าหัวใจคือคอนเซปต์ของการเก็บหุ้นปันผลคือถ้าเราเก็บไม้แรกไปแล้วนะคะ ไม้ที่สองเนี่ยให้ราคาห่างจากไม้แรกประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ จ้า
ครับผม
ถ้าถึงจุดนะคะ ก็สามารถที่จะเก็บไม้สองได้เลยค่ะ
ครับ
จ้ะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลย อันนี้ก็เป็นหน้าตาตัวที่เราแนะนำเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็เก็บกันมาแล้วนะจ๊ะ อ่า
ครับ
ค่ะ อ่ะ นี่บ้านปูค่ะ บ้านปู ที่ไปสืบมาประมาณว่างบ คิว สาม เนี่ยจะเริ่มฟื้นค่ะพี่เปียก สัก คิวสาม
โอเค
ไตรมาสที่สามจ้ะ
ครับก็ใครมีอยู่ก็ถือไปก่อนนะครับบ้านปูยังไม่มีสัญญาณก็ถือรับปันผลไปก่อน
ต่อไปเลย ราชบุรีค่ะ โรงไฟฟ้าราชบุรี
ครับเราซื้อตรงแถวๆนี้แหละครับก็รอรับปันผลครับ
เก็บกันมาแล้ว อันนี้ก็เอ็กโก้จ้า ก็ถือเรารับปันผลไปนะจ้าอืม
ครับผม
แล้วก็ตัวสุดท้าย
ปันผลเราจะชอบซื้อตอนตกแรงๆเนาะตอนตกแรง
ใช่ หุ้นลงต้องมีเราจ้า ลงแรงต้องมีเรา
ๆอืม
อ่า นี่จ้า ก็ส่วนใหญ่ก็ได้หุ้นกันไปหมดแล้ว ถือรอนะจ้า รับปันผลชิวๆไปจ้า เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาขึ้นมาให้กำไรมากกว่าปันผล พิจารณาขายได้ทันทีเลยจ้า
ครับผมสภาพตลาดแบบนี้นะ
อ่า
เกินกำไรเกินปันผลก็ดูขายได้เลย
ใช่แล้ว อ่า อันนี้เป็นด้อมแห่ง หุ้นกินคำใหญ่จ้า
ครับ
ก็ มีที่แนะนำไป แล้วก็ได้มาแล้ว NetEase ค่ะ NetEase แปดสิบ ช่วงนี้ตลาดฮ่องกงเริ่มจะลงมาอีกรอบแล้วค่ะพี่เปียก
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเราก็นั่งดูจะซื้อตัวไหนเพิ่ม
อืมค่ะเพราะฉะนั้น ใช่ อันนี้ก็ได้มาแล้วนะจ๊ะ บาบา แปดสิบ ก็รอค่ะ ตอนนี้ก็ ถ้าจะเก็บก็แถวโซน สามจุดห้า จ้ะ รอบก่อนสักสอง สองอาทิตย์ที่แล้วได้มานะคะ มานี้แล้วก็ขึ้นไปสัก
อืมโอเค
สามจุดเจ็ด แล้วก็เนี่ย ตอนนี้อยู่แถว สามจุดหก อ่า ตัว กองเวียดนามก็ได้มาแล้วจ้า
โอเค
อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันตัวอื่นๆก็มีกราฟ จี พี เอส ซี ที่แนะนำ ก็ได้หุ้นมาเช่นกันจ้า อ่า
ครับผม
ปื้บ อ่า อันนี้ก็เป็นหน้าตาตารางที่ให้เห็นในแต่ละไม้นะคะ อ่า แล้วก็เป็นแนวรับนะคะ ถ้าถึงจังหวะก็คือสามารถเก็บได้เลย แล้วก็อย่าลืมว่าแต่ละไม้เนี่ยให้ราคาห่างกันสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยค่ะ ถึง
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ค่อยๆทยอยเก็บได้เลย เก็บได้ถึงห้าไม้นะจ๊ะ นี่ก็จะมี อ่า คอมเมนต์เอาไว้ให้ดูอยู่แล้วจ้า ค่ะ โอเค ไป นี่ค่ะ อันนี้กราฟค่ะ ก็ยังอยู่แถวเนี้ยป้วนเปี้ยนอยู่แถวโซน สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด อือฮึ จ้ะ อืม อันนี้ก็เป็น
สี่เจ็ดสี่แปดเก็บได้
ใช่แล้วค่ะ แล้วเราก็มาดูคาดการณ์อาทิตย์ที่แล้วพูดไปแล้วเนาะผ่านไปเลยตรงนี้ค่ะ
ครับ
จ้ะ อ่ะ นี่ค่ะ จี พี เอส ซี ก็ยังอยู่โซน ห้าแปดห้าเก้า เนี่ยค่ะ
ครับ
ก็ยังทยอยเก็บได้ เพราะว่าตลาดช่วงนี้เป็นตลาดของจังหวะ เอ่อ คนที่เล่นรอบ แล้วก็คนเก็บหุ้นปันผลสูงจ้ะ อืม ชิวๆ ชิวๆ อ่า อีกตัวหนึ่งค่ะ นี่เป็นกองทุนของเวียดนาม ก็ได้มาแล้วนะจ๊ะ สามสองสลึงนะจ๊ะ ตอนนี้ก็ไซด์เวย์ออกข้างสำหรับเวียดนาม อือหือ นี่ จบแล้วค่ะ อ่า
ก็ในในสองระบบที่เราแนะนำลูกค้าเนี่ยเราคิดว่าคนเล่นเล่นแล้วเราสบายใจมากที่สุดนะครับก็คือห้องปันผลนี่แหละนะครับส่วนกินคำใหญ่มันต้องถือนานหน่อยบางคนเขาก็ทนไม่ไหวนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวถ้าขึ้นแรงๆแล้วผมจะแจ้งอีกทีว่าตรงนี้ใครจะขายก็ขายไปนะครับ ไม่ต้องรอใหญ่ขนาดนั้น
อ่า ใช่แล้วครับผม อ่า สำหรับวันนี้ก็ จบลงเรียบร้อยแล้ว จักรวาลแห่งหุ้นปันผลสูงแล้วก็กินคำใหญ่ อันนี้ก็เป็นหนังสือ Hybrid Investing ที่เราผสมผสานกันระหว่างกราฟและปัจจัยพื้นฐานนั่นเองนะ อ่า ก็ หาไปตำกันได้ตามร้านหนังสือนะจ๊ะ อืม พี่ฝากดูข้างหลังให้ด้วยนะคะ ถ้าไฟไหม้เมื่อไหร่บอกหนูด้วยนะ
ทำไมอ่ะ มีรถหวอมาเหรอ
เผื่อฝน เผื่อ จุดเทียน จุดเทียนไว้อยู่เผื่อฝนตก เมื่อวานฝนตก ไฟดับไปสาม
ไฟดับเหรอ
สาม
เออนี่นี่ก็สัญญาณไม่ค่อยดีนะขาดขาดนะสัญญาณอินเทอร์เน็ต
อยู่ อยู่บ้านนอกบ้านนาก็อย่างเงี้ยค่ะ
เออแบงค์แบงค์อยู่ตรงเอ ผมวันนั้นผมไปเจอทางเข้าบ้านแล้วแต่ไม่กล้าเข้าไป
ต้องข้ามเขาไปอีกประมาณว่ายน้ำก่อนเป็นไตรกีฬา
เออข้ามเขา เออไม่
ว่าย ว่ายฝ่าเขื่อนลำตะคองก่อน แล้วเดินป่าไปอีกสามกิโลเมตรจ้ะ
เออจุดจุดเทียนจริงด้วยอ่ะจุดเทียนจริงด้วยอ่ะ
โอเค สำหรับวันนี้ก็ครบจบแล้วนะจ๊ะก็
ครับผม
เอฟ ซี ท่านใดที่สอบถามมาติดต่อมาก็ก็สามารถเข้าไปเปิดพอร์ตออนไลน์ได้ แล้วถ้าติดขัดอะไรเนี่ย เดี๋ยวก็จะมีทีมงานคอยแนะนำนะคะ ในการเปิดพอร์ตจ้า อ่า ติดต่อแบงค์ ถ้าเกิดติดต่อแบงค์ไม่ได้ก็ยังมี อ่า ทีมงานแมงเม่าสำราญนะคะ อ่า เลื่อนไม่ไปมาแล้ว อ้าว
อืมอืม
เนี่ยนะคะ วันนี้ก็จะมีความเออมาแล้วนี่
สสะดุดสะดุดอ่า วันนี้จะสะดุดสะดุดนิดหน่อยนะครับอินเทอร์เน็ตแบงค์เขาไม่ค่อยดี
ก็จะมี อ่า ก็จะมีทั้งเอ่อสายเข้มเข้มข้นคุณไพศาลแล้วก็สายสายโอโม่ก็คือน้องก๊อฟนะคะ ก็สามารถที่จะเอ่อสแกน คิว อาร์ code แล้วก็ติดต่อเพื่อเปิดพอร์ตได้เลยจ้า โอเค
ครับ
เรียบร้อย
มีคำถามว่าให้ดูพี
สำหรับ
ที ที จี ซี ก็ทยอยซื้อได้ครับ แต่ว่ามันจะเป็นกึ่งการเล่นรอบนะครับ มันจะไม่ใช่การเก็งกำไร เอ้ย การเล่นปันผล
ใช่ค่ะ แต่ช่วงนี้ห้องเล่นรอบห้องเล่นรอบหุ้นที่เล่นรอบบางตัวก็ชูดขึ้นมาแล้วนะคะเออ
ครับ ครับ มันก็มีหลายหลายวิธีในการเล่นนะครับ
อ่า
อ่ะ เอาละ
ใช่เลย
อ่ะ โอเค ไปดับเทียนได้แล้ว วันนี้ฝนตกไหม ที่นู่น
วันนี้ยังไม่ตกเลยรอดค่ะอืม
โอเคโอเค โอ้ พี่เห็นพายุในข่าวอ่ะ รุนแรงมากเลยนะ พายุอ่ะ
ที่พิจิตรที่พิจิตรใช่ไหมคะ
เออน่ากลัวมากเลย น่ากลัวมากเลย โอเคโอเค
ใช่ใช่เวลามาทีลมจะมาแรงมากเลยค่ะเมื่อวานกรุงสันเขื่อนก็วิ่งวิ่งหนีฝนไม่ทันก็เปียกเลยจ้าอืม
อ๋อ มันมาเร็วเลยฮะ มาเร็วเลยนะ
ใช่ค่ะเวลามามาเร็วค่ะอืม
โอเคโอเค ใครที่เอ่อ
โอเค
เป็นลูกค้าเราแล้วไปวิ่งที่สันเขื่อนเช้าเย็นก็เจอแบงค์อยู่แถวนั้นแถวนั้นแหละครับ แกไปวิ่งอยู่แถวนั้นแหละ
ออกแนวเดินอุ้ยอ้ายจ้า
เขื่อนเขื่อนอะไรล่ะเขื่อนลำตะคองเนาะ ใช่ไหม สันเขื่อนลำตะคองใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้วค่ะ
อ่า โอเคครับ ขอบคุณมากครับแบงค์ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ